สวัสดีค่ะ เมเม่นะคะ วันนี้เมเม่ก็อยู่กับ
สวัสดีครับโบ๊ทครับ
ค่ะ ซึ่งเราทั้งสองคนนะคะ ก็กำลังฝึกงานอยู่ที่ Environman ค่ะ และวันนี้เราก็อยู่ในรายการ เดี๋ยวทำให้ดู มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ทุกวันนี้นะคะ เราก็ซื้อของอยู่เป็นประจำทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมเครื่องดื่มของใช้ต่างๆ แล้วเคยรู้ไหมว่าสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยมีสัญลักษณ์และฉลากอะไรบ้างโบ๊ทลองทายว่าอย่างเช่นนมอันเนี้ยมีสัญลักษณ์หรือฉลากทั้งหมดกี่อัน
อืม อืมผมว่านมนี้มีอยู่สองฉลากใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะคะ มีอยู่หกฉลากเลย เออ
อือฮึ
มีอะไรบ้างไปดูกัน อย่างนี้อันนี้อันแรกนะคะ ก็คือเครื่องหมายฮาลาลที่บ่งบอกว่า เออมุสลิมสามารถบริโภคได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ สัญลักษณ์ เอฟ เอส ซี ซึ่งบอกว่าวัสดุของสินค้าชิ้นนี้มีต้นกำเนิดจากป่าที่ควบคุมอย่างยั่งยืน อ่า
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์รีไซเคิลค่ะ รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์แนะนำวิธีการทิ้ง
ใช่
ทิ้งให้ลงถังนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้อยู่ในนี้อยู่ในนะ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องหมายอย.นั่นเองค่ะ แล้วก็สังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย
มีอยด้วย
สัญลักษณ์อะไรแปลกๆ อันนี้โบ๊ทเห็นไหม
อันนี้คืออะไรล่ะครับอันนี้คืออะไรล่ะครับ
อันนี้เป็นฉลาก carbon footprint นั่นเองค่ะ เป็นฉลากที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
อ่ะ ยังไงไปดูกันว่าฉลาก carbon footprint คืออะไร แล้วทำไมถึงต้องมีฉลาก carbon footprint ค่ะ
ครับก็สำหรับฉลาก carbon footprint นะครับจริงๆฉลากนี้นะครับน้อยคนอาจจะรู้จักหรือว่าเคยเห็นนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกระแสที่มาแรงมากนะครับสำหรับฉลากนี้เพราะว่าฉลากนี้นะครับจะแสดงปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาจากผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับแล้วเขาก็จะมีวิธีการดูตลอดทั้งกระบวนการของผลิตภัณฑ์นั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการผลิตหรือการใช้งานหรือว่าหลังการใช้งานนะครับโดยคำนวณออกมาเป็นรูปของคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับและเมเม่รู้หรือเปล่าครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีฉลากคาร์บอนไดออกไซด์กี่กลุ่มครับ
อืม สิบกลุ่มหรือเปล่าคะ
อื้อหือเอาซะเยอะเลยครับแต่จริงๆแล้วนะครับในประเทศไทยมีแค่ห้ากลุ่มเท่านั้นเองครับซึ่งในห้ากลุ่มนี้นะครับก็จะมีหลักๆอยู่ที่เป็นฉลากคาร์บอนไดออกไซด์ของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ฉลากคาร์บอนไดออกไซด์ขององค์กรฉลากลดโลกร้อนอย่างที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็ฉลาก
อ๋อ อืม
Cool Mode และฉลาก carbon offset ครับผม
อืม แล้วอย่างนี้ของต่างประเทศมีหรือเปล่าคะ
ครับสำหรับต่างประเทศก็มีนะครับอย่างประเทศใกล้บ้านเราอย่างญี่ปุ่นนะครับเขาก็มีหรือว่าจะเป็นยุโรปนะครับอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์หรือแม้แต่สหรัฐอเมริกาก็มีครับผมอยากถามเมเม่ว่าแล้วทำไมเราถึงต้องมีฉลาก carbon footprint ล่ะครับ
ก็เพราะว่ากิจกรรมต่างๆของมนุษย์เนี่ยตั้งแต่เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านใช่ไหม การเดินทางที่เราใช้รถเดินทางไม่ว่าจะเป็นรถเราหรือรถสาธารณะ การทำการเกษตร การทำอุตสาหกรรม การทำลายทรัพยากร ธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อม นั่นก็คือเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองอ่าแล้วก็ตอนนี้มันก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะคะ
อืม
ทั้งทั่วโลกเนี่ยก็เลยตื่นตัวที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยการที่จัดทำฉลาก
อืม
carbon footprint ขึ้นมานั่นเองค่ะ เป็นทางเลือกใหม่ แล้วก็เพิ่มความตระหนักให้แก่ผู้บริโภค แล้วก็ยังไปกระตุ้นให้กับผู้ประกอบการได้ผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมออกมานั่นเองค่ะ
อืมถือว่ามีผลต่อการใช้ชีวิตมากเลยนะครับฉลากนี้เนี่ย อืมก็สำหรับขั้นตอนบริษัทนะครับก็จะมีขั้นตอนง่ายๆก็คือบริษัทเหล่านั้นเขาจะต้องเก็บข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดนะครับโดยจะเป็นที่ปรึกษามาประเมินนะครับทั้งขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดเลยนะครับและในเมื่อผ่านการพิจารณาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ประกาศนียบัตรและสามารถใช้เครื่องหมาย carbon footprint ได้เลยนะครับแต่มีข้อที่ต้องระวังนะครับก็คือเราจะขอได้ทีละประเภทของสินค้านะครับเราจะไม่สามารถขอเหมารวมทีเดียวได้เลยในการนำมาแปะต่อผลิตภัณฑ์นั้นๆครับ
อืม เราก็พอรู้จักกับฉลาก carbon footprint กันไปแล้วใช่ไหมคะงั้นวันนี้เมเม่กับโบ๊ทก็จะไปตามล่าหาของที่มีฉลาก carbon footprint ภายในบ้านของพวกเรากันค่ะ ภายในเวลา ห้า นาที มาดูกันว่า ห้า นาทีนี้เนี่ยเราจะเจอสินค้าที่มีฉลาก carbon footprint กันกี่ชิ้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าฉลาก carbon footprint เนี่ยมันมีหลากหลายแบบมาก แต่ที่แน่ๆมันจะมีตัว C ตัว O เลขสอง หรือมีรูปโลกอยู่
อืม
หรือว่าเขียนคำว่าคาร์บอนอยู่นั่นเองค่ะ เราไปเริ่มตามหากันดีกว่า แต่ก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวขออนุญาตจับเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเค
โอเค โบ๊ทพร้อมไหม
โอเคครับพร้อมแล้ว
ไป
บ๊ายบาย
ไปกันค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าของใช้ภายในบ้านแบบไหนนะครับที่มีฉลาก carbon footprint ติดอยู่บ้านนะครับผมก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ครับก็มาเริ่มที่โซนแรกนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นพวกโซนของกินอาหารนี้ครับก็มาดูกันนะเป็นอะไรอันแรกอาจจะเป็นเนี่ยนมโฟร์โมสนะครับก็ยังหาไม่มีนะครับจะเป็นฉลาก เอฟ เอส ซี มากกว่านะครับตอนนี้ก็ยังไม่เจอฉลาก carbon footprint เลยนะครับจากที่ดูดูมาแล้วก็คิดว่าอาจจะดูอันนี้หรือเปล่าครับเป็นนมไมโลนะครับยังดูแล้วยังไม่มีฉลาก carbon footprint นะครับอันนี้ก็เป็นขนมเหมือนกันก็ดูรอบๆแล้วไม่มีเหมือนกันนะครับ carbon footprint ลองมาเป็นอันนี้บ้างเป็นดอยคำนะครับ
สวัสดีค่ะ โอเค ไปเริ่มตามหาของที่มีฉลาก carbon footprint กันดีกว่า
จากที่ไปหามานะครับ ตอนนี้ได้สินค้าอยู่แค่สองอย่างนะครับ ก็คือนี่ครับเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ แล้วก็เส้นหมี่นะครับ ซึ่งผมมีอีกอย่างหนึ่งจะเสนอครับ เป็นอันที่สามของผมครับ ก็คืออันนี้นั่นเองนี่ครับผมไม่ใช่ตังค์นะครับ เพราะว่าไม่มีนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ ซึ่งมันก็คือนี่ครับ นี่ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับ งงใช่ไหมครับว่าสลากกินแบ่งมันจะมีสัญลักษณ์ฉลาก carbon footprint ได้ยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีนะครับนี่ครับมันเป็นฉลากเหมือนกับเส้นหมี่เลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นโครงการของทางรัฐบาลนะครับที่เข้าร่วมลดโลกร้อนนะครับ กับสลากกินแบ่งนะครับ ไปบอกแม่ๆดูว่าเขาจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่าไปกัน
เราไปดูที่โซนโต๊ะทำงานของเรากันดีกว่า น่าจะมีแหละเนาะ มีเปล่า เนี่ยค่ะเจอแล้วทุกคน เป็นสีทองทองเลยอลามตา เห็นไหมอ่ะ โอเคทุกคน ห้านาทีแล้ว ครบแล้ว เดี๋ยวเรารีบ รีบ รีบ รีบไปไหนอ่ะ
อีหยังวะ
เออ รีบเอาของไปวางรวมกันดีกว่าค่ะ
Let's go.
โอเคเราก็กลับกันมาแล้วนะคะ ซึ่งของเมเม่ก็เจอของที่มีฉลาก carbon footprint อยู่ทั้งหมด สี่ชิ้นด้วยกันค่ะ เป็นกะทิชาวเกาะค่ะ น้ำมันปลาหยกนี่ค่ะ แบรนด์ซุปไก่สกัด ขอน้ำอันนี้ด้วยนะคะ เป็นนมไทยเดนมาร์กที่ยกตัวอย่างไป แล้วของโบ๊ทล่ะคะ เจอทั้งหมดกี่ชิ้น มีอะไรบ้าง
ของผมมีอยู่สามชิ้นครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเส้นหมี่อบแห้งเหมือนกันครับ นี่สัญลักษณ์ก็จะมีความแตกต่างจากสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับเมื่อกี้จะเป็นสีนี่
อืม
และอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นอันที่อาจจะเซอร์ไพรส์เมเม่แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองครับ
อืมทั้งของเบเบ้แล้วก็ของโบ๊ทก็เห็นว่ามีฉลากมาทั้งสามแบบ แบบแรกก็คืออันนี้ค่ะ นี่เห็นกันไหม
อืม
อันนี้เป็นฉลาก carbon footprint ของผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์เลยค่ะ อันที่สองเป็นฉลากลดโลกร้อนนั่นเองค่ะ หรือว่าฉลากลด carbon footprint อ่ะ อยู่ในแบรนด์ซุปไก่สกัด แล้วก็เส้นหมี่ไวๆของโบ๊ทอ่ะ
นี่ตัวนี้
ใช่ค่ะ อ่า เออ อันนี้นะคะเป็นการประเมินแล้วว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาได้ลดตามเกณฑ์นะคะ ซึ่งก็ประเมินตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์เช่นกันค่ะ ส่วนอันที่สามอันสุดท้ายอยู่ในสตรอเบอรี่ดอยคำเอาขึ้นมาหน่อยค่ะ
อ๋อ นี่เป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ฉลาก carbon footprint นะคะ มันคือฉลากคาร์บอนเฉยๆเลย ไม่มีคำว่า footprint อ่ะ
อ๋อ
มันต่างกันยังไง
อืม
อันนี้เป็นการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหมือนกัน ลดได้ตามเกณฑ์เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงประเมินพิจารณาจากขั้นตอนการผลิตเท่านั้น ไม่ใช่เป็นตลอดวัฏจักรชีวิตผลิตภัณฑ์เหมือนของ
อืม
footprint อันอื่นๆ ซึ่งอันนี้เมเม่กับโฟสก็เจอฉลาก carbon footprint มาสองกลุ่มเนาะ อ่ะ แล้วอีกสามกลุ่มนะคะ
ใช่แล้ว
มีอะไรบ้าง
นอกเหนือจากที่เราเจอนะครับ ก็จะมี เอ่อ ฉลาก Carbon Footprint ขององค์กรนะครับ ซึ่งเป็นการรับรองข้อมูลปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภายในองค์กรนะครับ ซึ่งจะมีระยะเวลาในการประเมิน หนึ่ง ปีนั่นเองครับผม
แล้วมีองค์กรไหนได้รับบ้างคะ
ก็สำหรับองค์กรที่ได้รับก็จะเป็นบริษัท Cosmos Brewery นะครับ หรือว่าเป็นพวกโซดาช้าง น้ำดื่มช้างอะไรประมาณนี้ครับ ก็ต่อมานะครับก็เป็นฉลาก Cool Mode นะครับ ซึ่งฉลาก Cool Mode นี้นะครับก็จะเป็นฉลากที่มอบให้กับเสื้อผ้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีคุณสมบัติในการซับเหงื่อหรือระบายความร้อนได้ดีนะครับ ซึ่งทำให้สวมใส่สบายไม่ร้อนอบอ้าว แล้วก็คืออยู่ในอุณหภูมิห้องเนี่ยก็จะประหยัดพลังงานของเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ธรรมชาติข้างนอกด้วย ฉลาก Cool Mode ก็จะเหมาะสำหรับพวกผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือฉลาก Carbon Offset นะครับ พี่เม่รู้จักหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่รู้จักเลย
อืม ก็คือจะอธิบายง่ายๆนะครับว่าฉลาก Carbon Offset นะครับก็คือฉลากที่ได้การรับรองจากการทำกิจกรรมนะครับโดยการซื้อคาร์บอนเครดิตมาใช้นะครับ ซึ่งการใช้คาร์บอนเครดิตนี้ก็จะช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
อืม
ซึ่งในเมื่อเราใช้คาร์บอนเครดิตลดแล้วนะครับ
อืม
เราก็จะได้ฉลาก carbon neutral นะครับ ซึ่งจะแสดงว่าปริมาณก๊าซเรือนกระจก เอ่อ ของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ ไม่มีหรือว่าเทียบเท่ากับศูนย์นั่นเองครับ
อืม แล้วงานไหนเคยได้รับบ้างอะคะ
ก็งานที่ได้รับ เอ่อ ฉลาก Carbon Offset นะครับ ก็จะเป็นงานที่จัดแสดงนวัตกรรมและจำหน่ายสินค้า ไอ ซี ที Commart Joy นะครับ ในปี สองพันสิบเก้า ที่จัดขึ้นโดย เอ อาร์ ไอ พี นะครับ
อืม
ก็ข้อมูลทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเมเม่คิดว่าเราได้อะไรจากการซื้อ เอ่อ ฉลากที่มีสินค้า Carbon Footprint ครับ
อืม ก็ผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะ สิ่งที่ได้เลยคือเรามีส่วนร่วมในการช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ จากการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาน้อยๆ หรือว่าเลือกดูจากผลิตภัณฑ์ที่มีฉลาก carbon footprint นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปกระตุ้นผู้ผลิตให้ผลิตสินค้าออกมาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้ก็จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมเราดีขึ้น แล้วเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ก็ก่อนที่เราจะซื้อสินค้าอะไรนะครับ ให้เราใส่ใจในการเลือกสักนิดนึงนะครับ ในเมื่อเรามีทางเลือกใหม่ๆแล้วครับ ในยุคปัจจุบันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันคิดและก็เลือกเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นของพวกเรานะครับ
ค่ะ แล้วที่บ้านของทุกคนมีของอะไรที่มีฉลาก carbon footprint กันบ้าง ลองไปตามหากันดูนะคะ
อืม
ว่าเจอทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ค่ะ แล้วก็วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย